สวัสดีครับ ผมขอแนะนำการใช้ตู้ปฏิบัติการปลอดเชื้อ Biosafety Cabinet Class ทู ยี่ห้อ NUAIRE รุ่น เอ็น ยู เอส สี่ สอง ห้า ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ อี อย่างถูกต้องเมื่อท่านใช้ตู้ปฏิบัติการปลอดเชื้อ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับปุ่มเครื่องมือกันก่อนนะครับ ปุ่ม Blower คือระบบพัดลม ปุ่ม Light คือระบบไฟส่องสว่าง ปุ่ม Outlet คือระบบไฟฟ้าเต้าเสียบ ปุ่ม Window Alarm คือระบบสัญญาณเตือน ในกรณีเลื่อนบานกระจกขึ้นสูงกว่าระดับที่กำหนด และต่อมาขั้นตอนการใช้งานมีดังนี้ครับ หนึ่ง เสียบปลั๊กไฟฟ้าและกดปุ่มสวิตช์ Light on ยู วี เปิดหลอดไฟ ยู วี ฆ่าเชื้อภายในตู้ ควรเปิดอย่างน้อย สิบห้าถึงสามสิบ นาที สอง กดปุ่มสวิตช์ Window Alarm เปิดระบบสัญญาณเตือน สาม กดปุ่มสวิตช์ Light On เปิดระบบไฟส่องสว่าง สี่ กดปุ่มสวิตช์ Blower On เปิดระบบพัดลม ห้า กดปุ่มสวิตช์ Outlet On เปิดระบบไฟฟ้าเต้าเสียบ หก เลื่อนกระจกขึ้นให้อยู่ในระดับที่กำหนด ก่อนเริ่มปฏิบัติงานให้รอ ห้า นาที ระหว่างนั้นทำความสะอาดตู้ปฏิบัติการปลอดเชื้อด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ และต่อมาคือการแบ่งพื้นที่ปฏิบัติงาน โดยแบ่งออกเป็น สาม ส่วนด้วยกันดังนี้ หนึ่ง Clean Zone พื้นที่วางสิ่งของสะอาด สอง Working Zone พื้นที่ปฏิบัติงาน และ สาม Dirty Zone พื้นที่ปนเปื้อนสารชีวภาพหรือเชื้อก่อโรค และหลังจากที่ปฏิบัติงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านปฏิบัติตามขั้นตอนต่อไปนี้ครับ เก็บอุปกรณ์ภายในตู้ปฏิบัติการปลอดเชื้อ และทำความสะอาดตู้ปฏิบัติการปลอดเชื้อด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการปิดตู้ปฏิบัติการปลอดเชื้อครับ หนึ่ง กดปุ่มสวิตช์ Windows Alarm Off ปิดระบบสัญญาณเตือน สอง กดปุ่มสวิตช์ Outlet Off ปิดระบบไฟฟ้าเต้าเสียบ สาม กดปุ่มสวิตช์ Light Off ปิดระบบไฟส่องสว่าง สี่ เลื่อนประตูกระจกลงให้อยู่ในระดับที่กำหนด ห้า กดปุ่มสวิตช์ Blower Off ปิดระบบพัดลม หก กดปุ่มสวิตช์ Light On ยู วี เปิดใช้งาน สามสิบ นาทีเพื่อฆ่าเชื้อหลังปฏิบัติงานเสร็จ และลงบันทึกการใช้งานทุกครั้ง ข้อควรระวัง ไม่วางสิ่งของขวางช่องลมด้านหน้าตู้ และภายในตู้ด้านหลังเพื่อลดการขวางทิศทางลม เมื่อเคลื่อนมือออกมานอกตู้ปฏิบัติการปลอดเชื้อ ควรฆ่าเชื้อพื้นผิวถุงมือด้านนอกด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ทุกครั้ง ไม่ฉีด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ภายในตู้โดยตรง เพราะอาจทำให้ HEPA filter เสื่อมสภาพได้ ไม่วางกระดาษโน้ตเอกสารไว้ในตู้ เพราะจะก่อให้เกิดการปนเปื้อนเชื้อไปยังงานที่ทำและผู้ปฏิบัติงานได้ เพียงปฏิบัติตามขั้นตอนนี้ ท่านก็สามารถใช้ตู้ปฏิบัติการปลอดเชื้อแบบถูกต้องได้แล้วครับ